และแล้วตอตตี้ก็กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหหลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวัน เนื่องจากว่ากูไปปั๊มเวลมาท่านผู้ชมดูโอ้โหในที่สุดกูก็เวล40แล้วว้าวนะครับหลายคนอยากรู้ว่าพี่มึงปั๊มไงวะกูก็ลงด่านแบบด่านแรกๆวนไปวนมาท่านผู้ชมนะ นะครับลงอยู่1วันนะครับนะใช้ macro ที่อยากเวล40ไม่ใช่อะไรล่ะฮะมันจะได้ trade กับคนอื่นได้ไงและนี่ตู้อะไรวะเนี่ยโอ้โห มานะครับเปิดมานะครับนะกูเอาก่อนเลย summer event เหมือนเดิม3คลิปแล้วนะครับนะจัดก่อนเลย100ฟองเหมือนเดิมอะน้องๆเติมก่อนเลยนะครับนี่น่าจะเป็น100ฟองสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะกูไม่เติมต่อแล้วนะครับจะพอไว้เพียงเท่านี้นะฮะถ้าไม่ได้โรเจอร์ก็ ค่อยๆไปหา trade นะฮะหาซื้อเอาแล้วกันนะครับถือว่าไอ้ต๊อตตี้ไม่มีดวงกับการเปิดไข่ละกันทรงเดิมเลยครับท่านผู้ชมครับแม่งโคตรเกลือกูจะบ้าตายรายวันมึงดูได้แต่ตัวเปรตอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยโรเจอร์นี่มันหายากขนาดนั้นเลยหรือวะกูอยากได้โรเจอร์ <laughs> เฮ้ยอะไรแวบๆเมื่อกี้อย่าบอกนะ โอ้ my god มึงมาอีกแล้วบังอับดุล มึงเป็นอะไรกูหรือเปล่าได้มาแล้วโอ้ยเหลืออีก40กว่าฟอง10 ฟองสุดท้ายมันต้องมาแล้วไอ้น้องนะครับเปิดออกดู เงียบกริบออนไลน์หมดกันชีวิตกู ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับระหว่างที่ช่วงปั๊มเวลเนี่ยผมก็ไปสุ่มตู้มาเหมือนกันนะครับก็ได้ตัวมาเยอะแยะเลยนะครับเป็น mythic นะฮะนี่เลยเดกูรอนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเหมือนเป็นแช้งเถื่อนนะกูเรียกแช้งเถื่อน แล้วก็นี่ได้เขาเรียกอะไรไอเซนมาด้วยนะครับถือว่าเฮ้ยไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นด่านใหม่กันนะครับนะรีวิวดูว่าแบบไอ้3-4ตัวนี้เนี่ยมันตึงหรือเปล่าหรือตัวไหนมันเก่งสุดนะอันนี้คือไม่อีโวสักตัวเลยนะครับนะขี้เกียจและเราก็มาที่ด่านของเมจิกทาวฮะหรือด่านของแฟรี่เทลนั่นเองท่านผู้ชมครับนะซึ่งกูก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เคยดูตอนช่องการ์ตูนขับเอ้ยแก๊งการ์ตูนนะ <laughs> มาถึงวางตัวฟาร์มเงินก่อนเลยครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวเดกูกันก่อนเลยนะฮะ ไปก่อนใน3 4 5ตัวเนี่ยเงินมีเราก็ใส่เลยครับผมวางเดกูมาถึงนะฮะ skill แรกเขากระทืบก่อนเลยครับผมค่าวางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,300 กว่าๆนะ damage อยู่ที่300ใช่ไหมนะฮะโอ้ถือว่าใช้ได้นะครับ cooldown 6วินะครับท่าอะไรของเขาคือกระทืบนะฮะเป็นสายฟ้าออกมา ตัวนี้อีโวเนี่ยมันจะใส่หน้ากากด้วยนะกูไปเห็นมาเงินมาก็ได้เวลาอัปเกรดเดกูของเราต่อเลยครับผมตอนนี้เปลี่ยน skill แล้วฮะนี่เลยนะครับเป็นแส้นะฮะ ไม่ได้ดูไมฮีโร่นานแล้วเหมือนกันนะครับจำชื่อท่าก็ไม่ได้แล้วนะครับ รู้แค่ว่าพลังพระเอกแม่งใช้พลังของแบบรุ่นแก่เฒ่าได้นะครับนะเอ้ยอันนี้เป็นตัวบินแล้วมีตัวบินแล้วท่านผู้ชมครับกูต้องลงตัวอื่นแล้วนะฮะรอก่อนนะครับนี่บักหุ่นยนต์กูมาแล้วนะฮะลงมาประทับเลยพี่เงินรอบถัดไปมาแล้วครับผมอัปเกรดเลยฮะตอนนี้อัพรัวๆเลยครับผม damage อยู่ที่1,000 กว่าแล้วนะฮะแล้วก็ท่าต่อไปใช้เงิน 6,000 นะครับจะเปลี่ยนท่าแล้วโดนนี่ครับผมเย้ ท่าแซ่นะครับโคตรเท่ มาดูกันดีกว่าว่าท่าต่อไปเท่หรือเปล่าดีทอยซาแมสซื่อนะครับนะนี่เลยต่อยเป็นหมัดนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับไอ้นี่ตัวไฟมันไม่ต่อยนะข้ามไปก่อนนะครับนะมาแล้วครับผมโหตัวเกาะมาแล้วนะครับนี่เลยซัดหมัดยางยืดออกไป damage 3,000ได้น้องวางเข้าไปนะครับแต่ว่ามันติดเกาะไง นะครับกูเอามันเริ่มอยู่แล้วกูลงเด็กกูเพิ่มเลยแล้วกันนะครับให้เกาะมันแตกเร็วๆนะฮะซัดรัวๆนะครับปางเข้าไปนะฮะ ทีเดียวหายแน่นอนทรงนี้นะครับบึ้มนะครับเป็นไงล่ะ โคตรแรงนะเม 4,000นะครับหายยับนะฮะนี่พวกนี้ต่อยเป็นขี้บึ้มนะฮะโอ้โหกูเลยยังชอบต่อไปน่าจะขั้นสุดท้ายครับผมเรียบร้อย5 damage อยู่ที่ 5,900นะครับเวอร์ชั่นไม่ EVO นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าตึงอยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้และตอนนี้บอสก็ออกมาแล้วท่านผู้ชมครับออกเดินดำปิดปีมาเลยฮะโดนท่าแซ่เข้าไปครับผมเรียบร้อยครับผมอุกกาบาตยิงนะฮะตายโหงโก้โค้งไปเนี่ย <laughs> บึ้มหาย <laughs> จบตาแรกนะครับEXP ขึ้นรัวๆตัวต่อไปของเราทาฟาก้าดีวอเตอร์รอครับผมค่าลง 1,600 แม่งโคตรแพงเลยฮะอัพมาแม่งตีตัวเดียวด้วยกูโคตรงงอัพต่อไปใช้ลูมแล้วครับผมตีเป็น AOE สักทีนะครับแม่งช่วงแรกโคตรกากเลยกูเลยยอมใจจริงๆ <laughs> นี่ครับผมเราก็อัพต่อเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้เงินเราเยอะแล้ว wave 9แล้วน้องนะครับ damage 6,700เลยนะเฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ยพี่โคตรตึงอัพต่อไม่รอแล้วนะครับผมต่อไปใช้ 6,000 กว่าครับผมเปลี่ยนท่าอีกแล้วฮะเป็นลูมช็อกเกอร์นะครับโคตรเท่ เฮ้ยตึงอยู่ตัวนี้ตัวไฟด้วยนะผู้ชมเรียบร้อยครับผมทีเดียวเท่านั้นฮะสายฟ้าเดี๋ยวจะชนะไฟ <laughs> ช็อตทีนะครับไม่หมดตายโหงโก้โค้งไปเลยนะฮะแม่งเจ๋งว่ะตัวนี้นะครับตึงจริงๆนะ ตอนแรกกูนึกว่ากากนะครับที่ไหนได้เอ้ยคุ้มค่าแล้วตัวนี้น่าจะอีโวได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันฮะเดี๋ยวค่อยไปดูเงินมาของเดินเหมือนเดิมนะครับผมนะอัพบักมะพร้าวกูหน่อยละกันนะครับนะตัวนี้นะครับตัวแบกนะฮะ <laughs> บอกเลยนะครับลงคนเดียวถ้าไม่มีไอ้ต้นมะพร้าวเนี่ยกูไม่ผ่านแน่ๆนะครับดูตรงแล้วนะครับนะโอเคอย่างอื่นอัพเต็มหมดแล้วนะครับขั้นสุดท้าย 9,000 ครับผมอัพแล้วฮะ damage อยู่ที่ 15,000นะครับนะถือว่าตึงอยู่นะครับตัวนี้นะครับใช้ได้เลยชอบต่อไปครับผมบักแข้งเถื่อนฮะนี่เลยครับผม damage ไม่300นะฮะกูจะบ้าสมแล้วมึงเป็นแข้งเถื่อนนะครับนะค่าลงมึงเนี่ยก็โอ้ 1,500เลยนะ แม่งเนี่ยแต่ทำไมกากจังวะพี่มึงใช้พลังอะไรวะเวทมนต์เหรอนะครับอัพต่อไปเรื่อยฮะตอนนี้นะครับนะก็ยังใช้ท่าเหมือนเดิมอยู่นะครับนะตบพื้นออกมานะครับกูเลยยังบ้า ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยต่อไปเปลี่ยนท่าแล้วครับผม 5,500 ฮะมาดูท่ากันดีกว่าว่าเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงอ้าวเฮ้ยเหมือนเดิมเลยดีกว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย ท่ามึงเหมือนใหญ่ขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรหรือมีเอฟเฟกต์อะไรกูงงจัดเลยตัวนี้น่ะ แชงคูดจากโลกไหนวะกูถามจริง 12,500 ครับผมน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายนะฮะ damage 6,000 ตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะท่านผู้ชมกูไม่ชอบนะครับโอเคนะฮะกูจะเอาจากสารระบบออกจากสารระบบนะครับนะท่าของมันก็มีแบบกระทืบพื้นแบบรอบๆตัวนะฮะก็ไม่รู้ไม่ดีไม่ชอบด้วยมาดูบอสอันนี้กันหน่อยฮะ Rainbow Fire Magic นะครับนะนี่วิ่งมาเลยครับผมวิ่งหน้าตั้งมาเลยนะโอเคเลี้ยวโค้งไปแล้วครับผมเรียบร้อยตายนะครับแค่นั้นแหละต่อไปนะครับตัวสุดท้ายที่ผมน่าจะคาดหวังที่สุดฮะบักไอเซนนะครับมาถึงก็ยิงพลังขี้เต่านะครับนะเป็นสายฟ้านารุคามินะครับนี่ช็อตไปเลยน้องนะครับนะค่าลงถือว่าใช้ได้นะครับนะ damage อยู่ที่300เองเหรอพี่ทำไมมันถูกจังว่า up ไปครับผม up เรื่อยๆเลยนะครับเปลี่ยนท่าครับผม 3,500นะครับรอมาดูกันนะครับเปลี่ยนเป็นอะไรนะเหมือนจะพ่นมังกรออกมานะครับนะปาดดาบมังกรออกมานะครับโอเค up ต่อไปครับผม 8,500 เปลี่ยน skill ครับท่านผู้ชมครับมาดูกันเย้ ท่าอะไรวะเปิดกล่องดำๆฮะขังแม่งเลยนะครับ แม่งโคตรตึงนะท่าจะได้เลยครับผมนะ damage ก็ถือว่ากลางๆนะครับนะก็ไม่ค่อยดีมากนะครับแต่ก็ถือว่าตึงๆอยู่นะครับชอบท่ามันนะสวยดีนะอีโวได้ด้วยตัวเนี้ยนะครับนะอีโวแล้วกลายร่างเป็นปีศาจอะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งอีโวน่าจะยากนะก็ <laughs> ไว้เป็นเรื่องของอนาคตละกันนะครับตัวนี้แต่ถือว่าร่างนี้ตึงและตอนนี้นะครับนะผมก็ถึงด่านที่ 6 ของ Fairy Tail แล้วนะครับจะจบกันแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าบอสเนี่ยมันตึงขนาดไหนกันเชียวว่าด่านสุดท้ายเนี่ยนะครับไอ้นี่ไอเมจิกนะครับนะอันนี้ไม่ต้องสนใจกระจอกโอเคบอสออกมาแล้วครับผมเราก็ฉีดก่อนเลยครับผมแล้วก็ยิงปุ๊บโอ้โหเกาะแม่งเยอะโอ้โหเสกตัวได้ด้วยท่านผู้ชมแต่ไม่ขนามือกูหรอกฮะ ยิงยับยิงยับไอ้น้องตายนะครับเรียบร้อยผ่านแล้วฮะด่าน Fairy Tail เติงๆตอนนี้ผมเห็นตู้มีไอมาท่านผู้ชมครับไอจังนะฮะโอชิโนไอนั่นแหละนะครับไอดอลที่โดนแทงหน้าประตูนะครับตายหงโก้งโค้งไปเลยนะกูอยากได้มานานแล้วนะครับกูอยากแทงน้องเขานะโอเคกูก็สุ่มเลยละกันนะครับนะนี่แหละครับผมยัดน้ำท่อมไปก่อนเลยนะแล้วเราก็สุ่มเลยครับผมมันต้องได้แน่นอนถึงมันจะไม่ใช่ตู้หน้าหลักนะครับนะแต่กูก็หวังว่ากูน่าจะได้แหละนะครับ <laughs> ดวงไอ้ต๊อตตี้มันดีอยู่แล้วและก็อย่างที่เห็นกูก็ได้มาแล้วโฮชิโนไอ ต๊อตตี้เนี่ยบันดาลอะไรก็ได้สิ่งนั้นนะครับนะกูว่าน่าจะต้องทำหลวงปู่ต๊อตตี้แล้วแหละครับหลวงปู่จอร์ดี้นะเอาไว้ให้แบบคนไปซื้อเสื้อมาใส่กันนะกูว่าเป็นไงน่าจะดวงดีนะ <laughs> มาดูที่อีโวได้ไหมนะครับน่าจะอีโวได้นะผมจำได้ว่าตัวนี้อีโวได้นะครับโอ้ใช้ไม้หนึ่งอันครับผมซื้อที่ไหนครับพี่เดี๋ยวถามท่านบิวก่อนโอ้นี่ไงมีไม้ขายอยู่นะครับในราคา 7,000 นะครับบวกกับ พวกดาวนะครับกูก็จัดเลยอีโวตัวแรกของรหัสตอตี้ครับผมนี่จัดไปเท่านี้ตอตี้กูก็กลายเป็นไอดอลได้แล้วครับผมนี่เลยครับผม <laughs> โอ้ยซูลูโอโซลากาลาเลอะไรวะเนี่ยเพลงอะไรไหนๆเราก็รีวิว40 trade ได้เลยไงขอมาซื้อตัวหน่อยละกันวันนี้ผมซื้อสาวๆมาเพิ่มอีก2ตัวนะเขาชื่ออะไรมามี่มามี่ยับมี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะกูก็จัดไปแล้วนี่ครับผมใช้นี่ด้วยนะ ไปซื้อเขามานะครับนะต้องจ่ายค่าภาษีอีก 6,000 เกมเลยอะพี่โอ้โห โคตรแพงเลยนะครับแต่กูก็เอาละฮะ เขาก็ trade มานะครับราคาก็หมดไปประมาณ1,000 กว่าบาทเลยนะ2ตัวเนี่ยนะครับแค่2ตัวแม่ง1,000 กว่าบาทเลยมันเก่งขนาดนั้นเลยหรือวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เอฟเฟกต์ดูที่เขาใส่ฮะแม่งโคตรเท่นะครับกูก็ไม่รอช้าลองใส่เอ็กเหมือนกัน <laughs> ใส่แล้วแม่งอย่างกระเทยควายเลยตอตตี้แต่มีปีกด้วยแม่งโคตรเท่เลยเว้ย อะไรกันครับเนี่ยตัวเนี้ย เฟี้ยวเกินไปหรือเปล่าอีกตัวน่าจะพาลูกซองลากหัวคมๆกูชอบมากนะครับนะลองใส่ดูก่อนนะครับถอดตัวนี้ก่อนนะฮะไหนว่านี่ตัวนี้นะครับใหญ่แค่ วัยรุ่นลากหัวคมๆตอตตี้มาแล้ววัยรุ่นฟินฟาดในน้องไหนๆเราก็ได้ตัวมาแล้วครับผมขอจัดหน่อยละกันนะครับ reroll ให้หน่อยละกันนะฮะได้ทองทองนี่กูเอาไว้ก่อนนะครับนะไม่ค่อยอยากกดเยอะไม่ใช่อะไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวเกลืออีกนะครับนะได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับผมโอเคคอลิงคอลิงคอหลิงคอหลิงก็ได้แล้วนะครับโอเคสุ่มๆนะครับหมดตูดนะครับหมดยับแต่กูบอกเกมเนี่ยแม่งหาหลอกแดกตังค์ชิบหายเลยกูละชาบ้านะครับนี่เห็นไหมนะครับโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วไอ้จังไอ้จังนี่กูก็เอาเหมือนกันนะครับไม่รู้เอาไปทำไมเหมือนกันนะฮะมันเป็นตัว buff ไม่ใช่หรอวะกูก็ไม่รู้ครับผมเอาทองไว้ก่อนนะครับชอบสีทองจัดตัวจัดเซตให้พร้อมครับผมเราจะไปลง story ต่อไปกันเลยนะท่านผู้ชมครับไม่รอช้าครับ1 part เราลง2 story อยู่แล้วนะครับไปเลยครับผม story ต่อไปเป็นอู้นะครับจูจุสึไคเซนนะครับหมาเวทผนึกตูดมานะครับมาถึงกูลงวัยรุ่นลากหัวคมๆก่อนเลยครับผมนี่เลยค่าลงนะฮะ1,000 กว่านะครับแต่ลากหัวทีละพันนะกูบอกได้คำเดียวโคตร นี่ ชอบมากเลยครับพี่ครับยิงเลย เราก็ยิงแบบไม่รอช้านะครับนี่เลยครับผม reload ทีละ5 วินะครับ ช้ากว่า PB เยอะเลย <laughs> กูจะบ้าแต่ไม่โคตรเท่ว่ะชอบอัปเกรด 5,500 ครับผมเปลี่ยนท่ามาดูกันว่าเขาจะใช้อะไรกันต่อครับผมมีอาวุธอีกไหมอู้ปาระเบิดเด้อพี่หรือว่าปาลูกซองไม่ยิงแล้วลูกซองโอ้โหมันการยิงแล้วกระสุนแม่งเลี้ยวโค้งได้ยัดแค่โคตรเท่นะเฮ้ยตึงเกินไปหรือเปล่าตัวเนี้ยเราก็ไม่รอช้าครับผมนะอัปเกรดต่อเลยละกันนะครับอัปเกรดยาวมากฮะตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่อีโวมาแล้วนะต่อไปอัปเกรด 9,000 เลยนะครับน่าจะมีท่าอีกนะกูว่าท่าไม่ได้หมดแค่นี้หรอกอัปเกรด 9,000 ฮะมีท่าต่อไปอยู่ที่ 12,500 ครับมาดูกันดีกว่าว่าตึงขนาดไหนกันเชียวฮะใช้แม่งตังโคตรเยอะเลยพี่ อะไรกันวะเนี่ย มึงจะใช้ปืนอันใหม่อีกไหมมีปืนอีกไหมพี่แบบปืนรถใหม่อะไรเงี้ยนะฮะลูกซองอาจจะแบบไม่เฟี้ยอะไรไงอัพเลยละกันครับผม โอ้โหแม่งมาทุกกระบอกเลย เฮ้ยขอแตงเฮ้ยชอบมาเลย300 นัดนะครับลูกมงลูกโม่นะฮะ ยิงให้หัวแตกไปเลยเฮ้ยยิงใหญ่ใส่หินมาเลยบอสออกมาแล้วกูยังไม่อัปเกรดขั้นสุดท้ายเลยฮะ30,000นะครับโอ้โห damage ตัวนี้อยู่ 24,000นะท่านผู้ชมนะถือว่าตึงนะครับนะ โอ้โห very good จริงๆนะครับชอบมากตัวนี้คุ้มแรกที่กูซื้อมาไอ้น้องนะครับผ่านแล้วฮะสำหรับตาแรกตัวต่อไปนี่ผมเรียกน้องเขาว่าเทลอันนัสนะครับท่านผู้ชมนะเพราะแม่งหน้าตาคล้ายๆ skin เทลอันนัสเลยนะครับนะใน ROV นะครับนะมาถึงเขายิงธนูด้วยไงเหมือนเป๊ะนะครับกูชอบมากนะครับน้องก็น่ารักดี โอเคโอ้โหเงินมาของเดินครับผมอัปเกรดเรื่อยๆครับผมต่อไปฮะเปลี่ยนท่าแล้วครับผมโอ้เป็นการยิงธนูขึ้นฟ้าแล้วก็มีวงกลมนะครับ skill ยอนชัดๆนะครับชัดเลย <laughs> อันนี้เป็นลูกยอนกับเทลอันนัสหรือเปล่ากูถามจริง <laughs> skill แม่งคล้ายๆกันเลยแต่ชอบมากนะครับ damage แม่งปาไป 12,000 แล้วท่านผู้ชมกูก็กดอัปเกรดรัวๆเลยนะตอนนี้นะครับไม่สนแล้วครับเงินใครเงินกูทั้งนั้นอัพต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะนะครับต่อไปครับผมใช้เงิน 8,500 นะครับในการเปลี่ยน skill ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะรอเงินก่อนละกันเงินมาแล้วนะครับนะพร้อมเดินแล้วครับผมอัพไปเลยฮะท่าต่อไปโอ้ชาร์จยิงโอ้เจ๊เค โคตรเท่โอ้ยนี่ฮะโอ้ยขึ้นไปชาร์จยิงบนฟ้านะครับแล้วก็ปาลงมานะครับ ขั้นต่อไป 13,000 ฮะอัพไปเลยนะครับตันเรียบร้อยฮะ damage อยู่ที่ 29,000 เลยเอ้ยตึงเกินไปหรือเปล่าแล้วบอสก็ออกมาแล้วท่านผู้ชมครับนะก็รอเลยครับผมชาร์จยิงทีเดียวว่าน่าจะตายเลยนั่นไงกว่าแล้วนะครับโอ้ยเกือบตายนะ โคตรแรงเลยเวนแม่งตึงจริงต่อไปก็เป็นตัวสุดท้ายครับผมนั่นคือน้องโอชิโนะไอของเรานั่นเองนะฮะไอจังของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันฮะนี่เลยครับผมนะวางก่อนเลยนะครับเดี๋ยววางตัว damage ก่อนนะแล้วก็วางไอจังนะครับมันจะ buff damage แล้วก็ลดเขาเรียกอะไรลดการอัปเกรดนะครับด้วยนะแต่ละขั้นเดี๋ยวมันก็จะลดเยอะอยู่นะ 5% 10% 15% นะครับเราก็อัพไปเลยนะฮะนี่เป็นไงอัพพวกตัวฟาร์มเงินถูกลงเฮ้ยโคตรดีโคตรดีเลยนี้ไม่มีอะไรทำก็มาดูน้องเขาเต้นก่อนเลยกันโซลาบิโดบโดบโดบ yes yes <laughs> กลัวไม่ใช่ละกลัวน้องเขาไม่น่าจะเอาใช้เพลงนี้นะโอเคอัพต่อไปครับผมตอนนี้มีโอ้ยมีแสงเลยครับผมนะฮะ damage buff แบบโหดเลยครับพอตอนที่เราลงตัวนะ damage มันจะขึ้นนะว่าแบบเอ้ย buff ไปตัวนั้นตัวนี้นะครับขอแต่งคันสุดท้าย 7,500 ท่านผู้ชมครับก็เป็นคอนเสิร์ตรูปแบบเต็มนะครับนะโซบิโดบ yes yes นะครับกันแบบเต็มรูปแบบเลยนะนี่เลยครับผมนี่โยกย้ายสายสะโพกเอ้ยจอกก็แก๊กนะครับโอเคนะครับนี่พอลงนะครับมันก็จะบอกว่าเอ้ยลดการอัปเกรดแล้วก็เพิ่ม damage นะ 15% โอ้โหไอ้โคตรดีนะครับขอเติงและตอนนี้เราก็ถึงด่านสุดท้ายของจูจุสึนะฮะและบอสก็ออกมาแล้วครับผมนะนี่เรียบร้อยครับผมนะไตโอก็โค้งแน่นอนนะครับไม่ขนามือกูเลยจบแล้วฮะ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่ม reroll กันหน่อยละกันก่อนปิดคลิปมีคนบอกว่าถ้าเอา Speed Wagon ไปทำ golden เนี่ยมันน่าจะดีนะครับกูก็เสียนเลยครับผมอยากได้นะครับกูก็เติมยับยับเลยนะครับ part หน้าเราอาจจะได้เห็น DO Over Heaven นะท่านผู้ชมนะผมกำลังหาซื้ออยู่ท่านผู้ชมนะใครมีนะครับก็ขายกูได้นะครับยิ่งใช้นี่ยิ่งดีเลยนะครับนะมาติดต่อมา ราคากันได้ด้วยนะครับนะ ทักมาได้เลยนะครับที่ Discord หรือ Facebook ก็ได้ด้วยนะครับส่วนตัวทักมาได้เลยโอเคนะครับนะ <laughs> มึงก็รู้อยู่แล้วครับว่าเป็นยังไงนะครับเกลือแน่นอนทรงนี้นะครับเจอใหม่ part หน้ากันดีกว่านะสลับตอตี้นะครับเริ่มมาไกลแล้วนะครับ ฝากตามกันด้วย
ไม่ยอมแพ้อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป